ทำไมเด็กมัธยมถึงมาเป็นมือปืนได้ รวม สาม เด็กมัธยม Free Fire ที่มาเป็นมือปืน เคลลี่ เธออายุ สิบเจ็ด ปี เป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนมัธยม แถมเธอยังเป็นนักวิ่งประจำโรงเรียนอีกด้วย แต่แล้ววันหนึ่งเธอโดนลักพาตัวเข้าไปในสมรภูมิ Free Fire เธอเลยต้องมาจับปืนสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากเหล่าศัตรู แม็กซิม อายุ สิบเจ็ด ปี งานอดิเรกของเขาคือการทำช่อง VTube พากิน เขาเรียนอยู่ที่มัธยมที่เดียวกันกับเคลลี่ และเขาก็แอบชอบเคลลี่อยู่ด้วย แต่พอเคลลี่ถูกลักพาตัวไป แม็กซิมเลยต้องตามเพื่อนๆให้รีบมาช่วย แม้ว่าตัวเขาเองจะไม่เคยจับปืนมาก่อน แต่เขาก็พร้อมที่จะสู้เพื่อจะได้ปกป้องเคลลี่ แคโรลีน อายุ สิบเจ็ด ปี เธอเป็นเพื่อนร่วมชั้นกับแม็กซิม ถึงแม้เธอจะเป็นสาวป๊อป บ้านรวย และยังมีบอดี้การ์ดเป็นของตัวเองแบบนี้ แต่เธอก็ยังต้องคอยฝึก skill ยิงปืน ที่บ้านของเธอรวยได้ขนาดนี้ เพราะครอบครัวมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ และยังมีส่วนในการลักพาตัวเคลลี่ไปอีกด้วย